ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Crystal of Atlan และวันนี้เราจะพามาหาที่ซุกหัวของบอสแต่ละตัวกัน ก็สำรวจแล้วก็ตรงท้าทายนะครับ ก็ที่ซุกหัวของเราบอสแต่ละตัวว่ามันอยู่ตรงไหนเผื่อมีใครหลงทาง โอเค เราจะมาที่ตอนแรกเป็นหมู่บ้านลูมีเนาะก็ เข้าไปในนี้กัน ตอนนี้มีมอเตอร์ไซค์กันแล้วนี่ก็น่าจะว่องไวสำหรับใครที่ยังไม่ปลดล็อกก็ตามมาได้เลยนะครับ เราจะไปแบบมอเตอร์ไซค์กัน โอเค นี่คือที่ซุกหัวตัวแรกของบอสตัวนี้ ไปหาโกเลมโลกัน ก็แบบเผื่อใครหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะว่าตอนที่ผมทำอ่ะ ผมก็หลงทางเหมือนกัน <laughs> ก็ต้องบอกตามตรง แต่ว่าตรงของหมู่บ้านลูมีไม่น่าจะหลงทางกันนะ อันนี้โกเลมโล่นะครับ ต่อไป ของมิเลีย ไอ้เจ้าหนูมิเลีย ตัวละครที่เราอยากให้กลับมามีบทอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เป็นได้แค่บอสกระสอบทราย เสียดายความน่ารักของน้องนางจริงๆว้าว อุ้ยเสียว วุ๊บโอเค นี่ก็เป็นห้องของไอ้เจ้ามิเลียนั่นเอง ของหมู่บ้านลูมีก็ตามนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปเมืองไร่ ตัวทดลอง หัวหน้ารับจ้าง แล้วก็ทีมล่าแพะ โอเค ไป ผมอาจจะไม่ได้เรียงนะว่าต้องเจอตัวไหนก่อน ตัวไหนก่อนนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะอยู่สลับกันมั่วๆกันเลย เอาไปเจอตัวนี้ก่อน ตัวนี้ อาจจะไปเจอตัวนี้ก่อน ตัวนี้ โอเค ก็เมืองลายก็ตามผมมาได้เลยครับ ตรงนี้น่าจะไปเจอตัวทดลองที่ปนเปื้อนก่อนนะ เพราะยังไงมันก็ลิงก์กันหมดอ่ะ นี่ตัวทดลองที่ปนเปื้อนนะครับ โอเค ไปกันต่อ อ๋อนี่เจอละ นี่เอง นี่ตัวเป็นหัวหน้าทีมล่าแพะ ถ้าอย่างเมื่อกี้เราจะเจอตัวทดลองกับหัวหน้าทีมล่าแพะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหารับจ้างกัน อยู่ไหนวะอ๋อ อยู่นั่น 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 ผิดทาง ผิดทาง นี่หัวหน้ารับจ้างก็ตรงนี้ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะไปที่แดนมหัศจรรย์นะ มีบาเบน่า กัปตัน โจ๊กเกอร์ แล้วก็พัสดีไขลาน โอเค ไป ก็ไปหากัปตันนี่ก่อน ก็ตรงมาได้เลย กัปตันนัทแคคเกอร์ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ โอเคครับ ก็กัปตันนัทแคคเกอร์ก็ตามนี้นะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาพวกบาเบน่า โจ๊กเกอร์ แล้วก็พัสดีไขลาน โจ๊กเกอร์ก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นั่นเอง โจ๊กเกอร์ตรงนี้นะ ส่วนต่อไปก็ของพวกบาเบน่า บาเบน่าก็ไปตรงนี้ได้เลยครับ หอนาฬิกาวันเดอร์แลนด์ กดวาร์ปมาเราจะไปเจอกับพัสดีก่อนนะ นี่พัสดี ตรงนี้นั่นเอง ต่อไปบาเบน่าก็อยู่ชั้นบนสุดนั่นแหละ ห้องเมื่อกี้สำหรับใครที่ยังไม่ปลดล็อกก็ quest โจ๊กเกอร์นะครับ ผมทำคลิปไว้แล้ว ก็ฝากกิลเลิฟชาบูเทด้วยนะครับแต่ต้องการแบบสังคมดีๆ คอมมูดีๆนะครับ ไม่หัวร้อนเป็นคนใจเย็น เอ้ย โอเค ว่าไปหน้าก็อยู่ชั้นบนสุด ตรงนี้นั่นเอง ต่อไป ต้นไม้ยักษ์ประการก็จะมีทันเดอร์ ผู้พิทักษ์ โคนอสโบราณ แล้วก็ผู้พิทักษ์โบราณ โอโบราณ2ตัวเลยนะ ต้นไม้ยักษ์บรรพกาล ก็ถามว่าตั้งแต่เล่นมาเห็นหลายตัวละครเลยว่าตัวไหนเป็นตัวละครหลักของผมตัวนี้ครับโซลาริส นี่แหละตัวละครหลักของฉันเอง แล้วก็เลี้ยวเข้าไปในโพรง แล้วก็จะเจอกับทันโบ เอ้ย ทันเดอร์ จากนี้ ต่อไปจะไปเจอใครนะ ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาข้างบนนะ อย่าลงไปข้างล่างนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นผู้พิทักษ์โคนอส ต่อไป ก็ตรงนี้ก็อีกที่หนึ่งนะ โอเคครับ ตรงมาได้เลย ซากแห่งหัวใจต้นไม้จริงๆไอ้ด่านเนี้ยผมหานานมาก เพราะว่าผมหลงทาง เผื่อแบบมีใครเป็นแบบโลกโซโล โลกโลโลโนอาโซโลอย่างเงี้ย ก็จะหลงทางเงี้ยแหละ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าผมพามาแล้ว อันนี้ก็ผู้พิทักษ์โบราณชามนั่นเอง บางทีเราไม่ต้องจำหรอกครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหน เพราะว่ารูดแผนที่ก็ได้นี่ เชื่อไหมว่าเราลืมแนะนำไอ้ตัวนี้ไป <laughs> เราลืมแนะนำไอ้ตัวนี้ ครับ ต่อไปครับ โรงงานทหารโคม โรงงานทหารโคมก็จะมีใครบ้างไหนดูสิ จักรกล คมเลื่อย กัปตัน แล้วก็จักรหนัก โอเค เข้าไปในดันเจี้ยนกันเถอะ ก็เข้าไปตามนี้ อืด โอเค มันไม่กล้าเข้ามาหรอก นี่ อันนี้ก็เป็นจักรกลสองขา ซับซ้อนนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วง โอเค ก็อันนี้ก็เป็นคมเลื่อยหนักนั่นเอง ต่อไปก็หอคอยการผลิต หอคอยพลังงาน จริงๆมีหลายที่ที่แบบรู้สึกว่าหลงทางบ่อยมาก หอคอยพลังงานนะ ตัวนี้ ลงไปข้างล่างนี่ก็เจอละ ไม่รู้ใครตัวนี้ กัปตันผู้พิทักษ์กระแสไฟฟ้านั่นเอง ต่อไปก็ อันนี้ก็เป็นจักรหนัก ก็เท่านี้นะครับ แต่เพียงเท่านี้ก็ ใครที่ยังหาบอสไม่เจอก็สามารถไล่ดูตาม คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไป ค้นหาเองก็ได้ หรือจะดูตามแผนที่ แล้วก็ตรงไหนที่มีหัวกะโหลกสีแดงๆก็ไปตามนั้นได้เลย โอเค แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ ฝากติดตามไว้ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ ไว้ถึง 50 Subscribe แล้วก็สามารถ ไลฟ์มาเล่นกับคน ไลฟ์พูดคุยกับทุกๆคนได้แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วย ขอเป็นดีๆล่ะ ขอบคุณครับ